ความผิดฐานรับของโจรคืออะไร รับของโจรเนี่ยก็คือการเอาต่อจากคนอื่นนั่นเองนะครับ เช่น การช่วยในการซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพานำไป ช่วยซื้อ รับจำนำ รับทรัพย์เอาไว้ โดยที่รู้ว่าทรัพย์นั้นเนี่ยได้มาจากการทำความผิดมูลฐาน 9 ฐานความผิดด้วยกันนะครับ ใน 9 ฐานความผิดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เช่น ลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ กรรโชก รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ฉ้อโกง ยักยอก เจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็น 9 ฐานความผิดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการรับของโจรนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 357 นั่นเองนะครับ